มาถึงเวลาลองนะฮะ ยู แอล เอส Robotic นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่า Exoskeleton นะ ก็คือเหมือนฝึกเดินอ่ะ แต่ว่าตอนนี้มันมาช่วยเรื่องการยกของหนักนะครับ เอช วี นี่ก็น่าจะมาจาก Heavy นะฮะ เอาเป็นว่ายกของหนักหลังหนักๆแรงต่างจัดการไปเลย เฮ้ย ไวอ่ะ เดินไวกันเลย เดินไวกันเลย โอ้ I feel like teenager โอ้เดินไวขึ้นเลยฮะ คือมันมี lift up ยกช่วยเราจริงๆ เนี่ย feel มันคือมันมีการยกจริงเริ่มเป็น โอเคคู่ลุกเร็ว ลุกเร็วขึ้นตกใจ ดูด้านข้างดูนะ นั่งปุ๊บโอ้โหนี่มันช่วยเรายกขึ้นมาเนี่ย ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าโดยปกติถ้าเกิด normally I do the squat, right? I can do like fifty times, but if I use this, I may do five hundred times, I think, because it's quite easy. ปกติผม squat อยู่แล้วนะฮะ ผม squat อยู่แล้วโอ้โหง่ายมากเลย โอ้ สุดยอดนี่มาลองดูฮะ ยกของหนักหน่อยมา ยี่สิบห้ากิโลไอ้วันที่อึ๊บโอ้สุดยอด เข้าใจแล้ว มันช่วยดันหลัง ช่วยดันหลัง แล้วก็ตัวเนี้ยมาช่วย มันช่วยจับความหนักยังอยู่ แต่อุปกรณ์ของขา Exoskeleton เนี่ย มันช่วยคุณทำให้คุณเนี่ย ลุกได้เร็วขึ้น สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย เหรียญแสนห้าประมาณแสนห้าเลย Thank you. โอ้ ดีมากเลยครับ สนุกมาก